เมื่อปี พ.ศ. 2532 มีชายที่ชื่อว่า สืบ นาคะเสถียร ในตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ทำหน้าที่ปกป้องดูแลผืนป่าและสัตว์ป่านานาชนิด
ดวงตาของเจ้าลุกโชน เสียงตะโกนของเจ้าก้องไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกาย จากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชน จะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า
អូននាងរាំតយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយនាងរាំតយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយ អូនរាំតយឡើងលយលយលយគូតននាងឡើងតយអូនរាំលយនឹងថ្លៃបងរាំពីក្រោយអូននាងរតែតយអូនស្លៀងខខំបយអូយលយនឹងថ្លៃ
បងរាំតយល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 យតែខ្លួនក៏លយលយបងរាំលយនឹងថ្លៃបងរាំពីក្រោយអូនរាំរតែតយបងស្លៀកខខំបយអូយយលយនឹងថ្លៃ
អូននាងរាំតយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយនាងរាំតយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយឡើងលយលយលយ
เหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนจะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่าอีกสองขาเจ้าย่างยามไป ลัดเลาะสมทุมปุ่มไม้ตะเวนไพรให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกข์สาร
สืบนาคเสถียรพบปัญหาต่างๆมากมายในห้วยขาแข้ง ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การล่าสัตว์ของผู้ที่มีอิทธิพล เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถูกยิงเสียชีวิต รวมทั้งปัญหาความยากจนของชาวบ้านบริเวณที่อยู่รอบรอยป่า และที่สำคัญปัญหาเหล่านี้ไม่เคยได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่เลย
ตายไม่เสียดายชีวา
สืบนาคเสถียรจึงทุ่มเทเขียนรายงานเพื่อนำเสนอต่อองค์กรยูเนสโก เพื่อพิจารณาให้เขตป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งเป็นแหล่งมรดกโลกเพื่อให้พื้นที่แห่งนี้ได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่
สืบนาคเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขา แข้ง เช้า
ก่อนรุ่งสางของวันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ. 2533 ที่บ้านพักของสืบนาคเสถียรในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เสียงปืนนัดหนึ่ง ดังขึ้นท่ามกลางป่าใหญ่ ทว่า เสียงปืนนัดนั้นมิได้เงียบหายเหมือนเสียงปืนนัดอื่นๆ หากแต่ยังดังก้อง สะท้อนต่อมายังหลายอีก10 ปี
สูญเปล่า สืบ เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
การจากไปของสืบนาคเสถียรก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยทำให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวร และห้วยขาแข้งเป็นแหล่งมรดกโลก และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ภาครัฐ รวมทั้งประชาชน หันมาสนใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ขอระลึกถึงสืบนาคเสถียรผู้ที่มีอุดมการณ์อย่างแรงกล้า เสียสละชีวิตของตนเอง เพื่อเรียกร้องสังคมให้ปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่า